น้องชายโมโห พังตู้เย็นข้าวของเละ เหตุแมวพี่สาวอึใส่ที่นอน วันที่ 23 พฤศจิกายนเวลา 9 นาฬิกา ศูนย์วิทยุสถานีตำรวจภูธรเมืองตราด ได้รับแจ้งเกิดเหตุทะเลาะวิวาท ภายในซอยเฉลิมราช หมู่ 1 ตำบลหนองโสน อำเภอเมืองจังหวัดตราดค่ะ หลังรับแจ้งจึงประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจสภ.เมืองตราดรุดเข้าไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุค่ะเป็นบ้านไม้2ชั้น พบนางสาวทิพวรรณอายุ 47 ปี ยืนรอเจ้าหน้าที่อยู่หน้าบ้าน จากนั้นก็ได้พาเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบภายในบ้าน พบข้าวของถูกรื้อกระจัดกระจาย ตู้เย็นล้มพังเสียหาย บริเวณหลังบ้านพบแมวจำนวนหลายตัว มีกลิ่นอุจจาระคลุ้งทั่วบริเวณ นางสาวทิพวรรณเล่าว่าตนอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับมารดาและน้องชาย ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณ 8:30 น.น้องชายคือนายชวลิตอายุ 40 ปี กลับมาจากทำธุระข้างนอก และพบว่ามีอุจจาระแมวอยู่บนที่นอน ซึ่งตอนนั้นตนโทรศัพท์คุยกับเจ้านายอยู่ที่ชั้น 2 แต่น้องชายก็ตะโกนเสียงดัง พังเข้าของกระจัดกระจาย อีกทั้งยังด่าตนเรื่องเลี้ยงแมว ทำไมไม่ดูแลแมวให้ดีๆ ปล่อยให้มาถ่ายเลอะเทอะแบบนี้ ก่อนที่น้องชายจะล้มตู้เย็นจนพังและขี่รถออกไป ซึ่งตนชอบแมวจึงเลี้ยงไว้ 16 ตัว ปกติจะให้แมวอยู่ในกรงหน้าบ้าน แล้วก็เลี้ยงแบบปล่อยที่หลังบ้านไม่ได้ให้เข้าบ้าน แต่วันนี้ตนไม่สบายจึงไม่ได้ดูแมว ก่อนที่แมวจะเข้ามาในบ้าน แล้วก็ถ่ายบนที่นอนของน้องชาย ทั้งนี้ตนจะไปแจ้งความเพราะต้องการให้น้องชายชดใช้ที่ทำตู้เย็นพัง แล้วก็ขอให้น้องชายออกจากบ้านหลังนี้ไป เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสายตรวจสภ.เมืองตราด จึงได้ให้นางสาวทิพวรรณไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อลงบันทึกประจำวันค่ะ